กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ พรรคเพื่อไทย สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น รายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำเรา และการล่วงละเมิดทางเพศสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเข้าสภาเมื่อวันที่ 26 ธันวานะครับปีที่แล้ว 2562 คณะกรรมาธิการได้สรุปมาให้พวกเราฟังนะครับทั้งหมดทั้งสิ้น 73 หน้า มีตั้งอนุกรรมาธิการอยู่ 2 อนุ นะครับอนุแรกคืออนุเรื่องของศึกษาสถานการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหา อนุที่ 2 คือเรื่องของการ กฎหมายยุติธรรม ผมเรียนท่านประธานนะครับว่าขณะนี้ อยากเพิ่มเติมอันดับแรกก็ขอชื่นชมในการทำงานแต่ก็อยากเพิ่มเติมในหลายประเด็น นะครับ ประเด็นแรกก็คือ สถิติ ที่เราจากเช็คจากกรมราชทัณฑ์ นะครับไอ้จากกระทรวงสำนักสตช.นะครับว่ามีคดีเรื่องความผิดปีข่มขืนชำเราเนี่ย ในปี 2560 เนี่ย 2,342 คดีจับกุมได้ 2,003 คดี ในปี 2561 2,158 จับกุมได้ 1,926 คดี 2512 1,805 จับกุมได้ 1,397 คดีลดลงนะครับแต่ว่าในส่วนที่เขาไม่ได้แจ้งความไม่ได้พูดถึง ขณะนี้เนี่ยอยากจะเรียนว่า สถานการณ์ที่ จำเป็นอย่างยิ่งคือเราลืมพูดถึงเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันในสถาบันครอบครัวในเรื่องของการป้องกันคือล้อมรั้วเนี่ย เราลืมพูดถึงว่า เรื่องของความที่มี การสถาบันที่อบอุ่นครอบครัวอบอุ่น เด็กผู้ชาย ที่จะไป คิด ในเรื่องของเกเรต่างๆถ้าได้รับการล้อมรั้วได้รับอบอุ่นอย่างดีเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการป้องกันเหมือนของเรื่องยาเสพติด เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเรื่องของการป้องกันที่เราจะต้อง ดูในเรื่องของครอบครัวปลูกฝัง อันดับที่สองการบูรณาการ ที่เขียนมาเนี่ยก็ดีแต่ผมว่ายังมีอีก 2-3 หน่วยงานที่เราละเลยเขาไม่ได้เลยคือเรื่องแรกคือเรื่องของที่ท่านนิยมพูด สำนักพุทธ กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงดิจิทัลในเรื่องของโซเชียลมีเดีย ขณะนี้โซเชียลมีเดียมันไปไกลเหลือเกินครับ สมัยนี้นี่จะเปิดภาพทางอินเทอร์เน็ต เว็บโป้ ภาพต่างๆหรือแม้กระทั่งซีดีหรือหนังสือสื่อลามกอนาจารเมื่อผมเป็นผู้แทนในสมัยต้นๆปี 38 39 40 จะมีญัตติทุกครั้ง ป้องกันการสื่อลามกอนาจารจะต้องมีตั้งกรรมาธิการขึ้นมาดูทุกที ตอนนี้มันไปทางโซเชียลแล้วเพราะฉะนั้นเราคงต้องดูอยากจะให้เพิ่มเติมหรือว่าประเด็นตรงนี้เข้าไป เรื่องต่อไปคือเรื่องของ การ ปรับทัศนคติ ค่านิยม ลูกหลานผู้หญิงที่ถูกข่มขืนหรือว่าถูกกระทำชำเราเรื่องเพศเนี่ย อาจจะถูกด้อยอำนาจกับเขาไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารกับลูกน้องไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างกับลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นอะไรเตือนเขาด้อยกับเขาเพราะฉะนั้นการที่เขาจะไปบอกไปกล่าวเนี่ย มันเรื่องยาก โดยปัญหาต่างๆถูกบีบคั้น แล้วก็ไปแจ้งทัศนคติก็ถูกตาหน้าว่าบ้านนี้ ลูกถูกข่มขืนเป็นการ มันเหมือนกับว่าเขาก็จะถูก มีสภาพจิตใจที่แย่แล้วจะซ้ำเติม ต้องปรับสติต้องสังคมจะต้อง ชูว่านี่เขาเป็นผู้ซึ่งถูกกระทำแล้วก็ต้องได้รับการเยียวยาแล้วก็ต้องได้รับการ ชื่นชมว่านี่กล้ามาเปิดโปงทำให้ไม่มีผู้ที่จะมาข่มขืนทำใจเราอีกลดน้อยลง อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของปัจจุบันเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเคสต่างๆเนี่ย จับได้โดยเฉพาะมี CCTV มีภาพวงจรปิด นะครับอยากให้ใช้ตรงนี้เพราะว่าคนที่จะมาทำคดีต่างๆที่จับได้สมัยก่อนจับไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีหลักฐานพยานก็ถูกฟ้องไม่ได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือการตัดสิน คนลืมไปแล้วครับ นาน พอมาประกาศอีกทีคดีอ๋อเมื่อ5 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปได้คดีเคสของเรื่องของเราถ้าเป็นไปได้เนี่ยเร่งรัดคดีให้ได้เร็วทั้งศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเพื่อจะได้ติดตามมันก็จะเป็นตัวอย่าง ในเรื่องของการดำเนินการในสายของกฎหมาย ประการถัดไปคือเรื่องของ การรักษา นะครับในเรื่องกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมเห็นในที่เขียนในถอฐานหน้า 5หน้าถอฐานข้อ5ในเรื่องของการใช้ chemical castration ต้องเรียนว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นงานวิจัยแล้วก็เป็นในหนังสือแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ได้ผิดสิทธิมนุษยชนกฎหมายเพราะ เป็นในลักษณะของการรักษาฉีดฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนยาคุมของ ผู้หญิงนี่แหละ รอบละ90วันนี่แหละฉีดฮอร์โมนเข้าไป เป็นฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสเตอโรนที่ทำให้กระตุ้นกดฮอร์โมนเพศชายที่มันเด่นขึ้นมาคือแอนโดรเจนเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศชายไม่เด่นก็ความที่อยากมีเพศสัมพันธ์อยากจะไปข่มขืนอะไรต่างๆก็จะรู้สึกว่า ลดน้อยไปทุก3 เดือนพอหมดก็ ก็โอกาสเขาก็กลับขึ้นมาใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้ฝ่อไปเลย เหมือนกับฮอร์โมนเพศหญิงที่ฉีดแล้วเขาไม่ตั้งครรภ์เพราะเขาคุมทุก3 เดือนต้องมาฉีดถ้าไม่ฉีดก็คืนมา การดูตรงนี้เนี่ยฮะการฉีดฮอร์โมนตรงนี้ก็คือเรื่องของการรักษาแต่ว่าในนี้ในเขียนว่าต้องมีการวิจัย ก็คิดว่ามันคงต้องใช้เพิ่มเติมเพราะว่าคนยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เนื่องจากตรงนี้อาจจะอยู่ในวงแคบ นะครับ เรื่องของการผลกระทบ อันนี้เรื่องสำคัญ ผลกระทบจากการถูกข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยไม่ว่าจะทางร่างกายทางจิตใจทางครอบครัวทางสถานะเศรษฐกิจสังคมและผลทางด้านสาธารณสุข prevention แรกคือ prevention ของการตั้งครรภ์ prevention ที่2คือการติดเชื้อ ตามมาเลยครับอันที่3คือเป็นโรคทางด้านซึมเศร้าถูกข่มขืนถ้าเกิดรุนแรงก็เป็นโรคจิตเพราะฉะนั้น การเยียวยา เรื่องของการตั้งครรภ์ ก็มียาที่กินกันภายใน 2-4 ชั่วโมงเนี่ย ก็ยืนยันว่าเป็นการเลื่อนไม่ให้ไข่ตกเนี่ยขออนุญาตนิดนึงท่านประธานนะในการเลื่อนเนี่ยได้ แต่ถ้าไป24 ชั่วโมงก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นอย่างที่หลายท่านบอกว่าท่านหมอชลน่านพูดต้องไม่ให้มีการตั้งครรภ์ก็คือต้องพาไปพบแพทย์ขณะนี้ถ้าเกิดมีการ ไม่ทันเพราะ เวลาประจวบเหมาะเลยนะครับเวลาอสุจิเข้าไปผสมกับไข่ตกพอดีเลยยาตามไม่ทันก็จะมีการป้องกันไม่ให้มีการฝังตัวก็คือใส่ห่วง IUD เข้าไปก็เขาก็ไม่ตั้งครรภ์ได้นี่คือการตั้งครรภ์การกินยาอันที่สองการป้องกันการติดเชื้อไม่โรคเอดส์โรคต่างๆก็ต้องดูแล นะครับการใช้ เรื่องของ การรักษาเราพูดไปแล้วนะครับเรื่องของการใช้สหวิชาชีพต่างๆที่ดูแลก็ต้องมาดูแลในเรื่องของการเยียวยาเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่ากฎหมาย ที่แก้ ในพรบผมก็เห็นดีด้วยว่าชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ท่านเขียนถึงใน กฎหมายในเรื่องของชื่อนิยมนิยามก็มันก็กว้างขึ้นแต่ถ้าเราเห็นว่าดีด้วยเราคงต้อง follow ต่อติดตามต่อก็ต้องเสนอในสภาให้แก้ต่อแต่ที่น่าเป็นห่วงคือการเยียวยา มีคนมาขอเคส รักษาเยียวยาเนี่ย ประมาณ 10,000 กว่าเคส เยียวยาแล้วได้เงินไปเงินไม่พอเพราะได้แค่200กว่าล้านบาทปีหนึ่งซึ่งเห็นว่าต้องใช้ถึง 500-600 บาทตรงนี้ก็คือของพรบเนี่ยแล้วเงินเยียวยาไม่ได้มากเลย 40,000 20,000 นะครับจึงคิดว่าการเยียวยาต้องมีการเพิ่มดูแลตรงนี้เข้าไปเพราะว่าคนที่ถูกกระทำแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับยิ่งยากจนยิ่งลำบาก ยิ่งไม่มีเงินดังนั้นก็คงต้องฝากไว้เพราะฉะนั้นการที่คณะกรรมการชุดนี้ได้เขียนไว้ก็ดีแต่ว่าก็อยากให้ครอบคลุมอย่างที่ผมบอกในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของการเขียนในเรื่องของ บทผู้บริหารเขียนกระทรวงสุขน้อยไปนิดนึงไปเขียนแค่กระทรวง ยุติธรรมบกสาธารณสุขมารวมแต่ไม่ได้บอกถึงการเยียวยาการรักษาการตั้งครรภ์แล้วก็เรื่องของการปรับสติเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ